พระธุวชิตเอกวรังกูลนะครับ ชื่อฉายาทีปธมฺโมครับ มาบวชในโครงการธรรมยาตราครับ ครั้งที่ 14 จริงๆ เคยบวชโครงการก่อนหน้านี้มาเป็นรุ่นอุดมศึกษาครับ ก็อุดมศึกษาภาคฤดูฝน ก็รู้สึกชอบใจมาก เป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะเคร่งระเบียบวินัยทำให้เรามีการฝึกตัวค่อนข้างที่จะดีเลยครับ พอจบโครงการได้สึกออกไป โยมแม่ก็ขอให้มาบวชอีกครั้ง ใช่ครับ เพราะว่ารู้สึกว่าการปฏิบัติตัวมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ แล้วอีกอย่างโยมแม่เป็นคนที่เข้าวัดพระธรรมกายมาค่อนข้างที่จะนานแล้วครับ แล้วได้เห็นโครงการนี้โยมแม่ก็เลยแบบ เชิญชวนให้หลวงพี่ได้เข้ามาบวชโครงการนี้อีกครั้งเพื่อโยมแม่แล้วก็เพื่อครอบครัวครับ ก็จริงๆเห็นโครงการธรรมยาตรามาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับ ก็เคยได้มาโปรยดอกไม้ก่อนที่จะมาบวชครับ และทีนี้ก็เลยแบบรู้สึกประทับใจมากแล้วก็รู้สึกปลื้มแบบปลื้มปริ่มใจมาก เพราะว่าแต่ละท่านดูแบบมีสง่ามากแล้วก็แบบเดินแบบตั้งใจมากทำให้เราที่เป็นแบบสาธุชนตอนนั้นน่ะ ยังรู้สึกแบบประทับใจจนแบบนั่งได้แบบ 3-4 ชั่วโมงแบบกลางแดดร้อนๆแบบนี้ฮะก็เลยแบบสักครั้งในชีวิตทำเพื่อครอบครัวด้วยแล้วก็ทำเพื่อตัวเองด้วยครับสำหรับตัวหลวงพี่คิดว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลย เพราะว่ายากมากเลยนะครับที่วัดวัดหนึ่งจะรวม พระภิกษุสงฆ์ให้ได้แบบหลักพันรูปอะครับแล้วมาเดินธรรมยาตราแบบมีหลวงปู่ นำขบวนแบบนี้ครับแบบดูสง่าราศีมาก แล้วแบบสาธุชนไม่ใช่มีแค่พระนะครับ มีสาธุชนแบบเต็มทางเดินมาคอยโปรยดอกไม้ ถ้าแบบเป็นคนทั่วไปที่ไม่เคยรู้จักวัดพระธรรมกายมาก่อนได้มาเห็นภาพนี้ผมว่าต้องมีประทับใจครับ ก็หลังจากที่ได้เข้ามาโครงการนะครับ ก็จะได้เป็นนาคก่อนแล้วก็ได้มาบวชพอเข้ามาบวชนะครับ หลักๆเลยจะอยู่ที่การฝึกตัวช่วงแรก ฝึกความมีระเบียบวินัย ความพร้อมเพรียงกัน แล้วก็ทำความรู้จักกับเพื่อนฝูงครับ เพราะว่าโครงการนี้ต้องบอกตรงๆว่า1ต้องใช้ความอดทนสูง เพราะว่า1เดินไกลแบกของหนัก อีกอย่างต้องมีความเป็นระเบียบวินัยสูงครับ ทุกอย่างเลยใช่ครับในการเดินในการนู่นนี่ต้องใช้ระเบียบวินัยหมดครับ เพราะว่ามันต้องพร้อมเพรียงกันแล้วก็ต้องเว้นระยะห่างแบบเป๊ะๆๆๆต่อจะออกมาดูดีและสวยครับและอีกอย่างหนึ่งคือความตั้งใจเป็นหลักเลยครับที่ได้ สมัครโครงการนี้นะครับ ก็สมัครเข้ามาตั้งแต่แรกก็ เขารวบรวมทุกภาคเลย ก็ทั้งภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสาน ตอนสมัครมาก็ตกใจเหมือนกันครับ เพราะว่า ยอดสมัครน่าจะแตะ6 ถึง 7,000 เลยครับ แค่ภาคกลางก็ประมาณ 4,000 แล้วฮะภาคใต้ภาคอะไรอีกประมาณพันกว่าๆแล้วก็ต้องมา บวชเสร็จแล้วก็ต้องมาคัดตัวใช่ครับเขาจะรับประมาณตามระเบียบเขาจะรับประมาณแค่ 1,500 ลูก แต่จริงๆอ่ะพอเข้ามาแล้ว พอคัดรอบแรกแล้วก็เหลือประมาณ 2-3 พันใช่ครับ แล้วก็แยกไซส์กันไปต่างๆ นานา ก็เขาก็จะดูความตั้งใจในช่วงประมาณ1วีคแรก ใช่ครับ จาก 3,000 ก็จะคัดเหลือประมาณ 1,500 ว่าคนองค์ไหนที่มีความตั้งใจที่สำหรับจะมาบวชและจะมาเดินจริงๆองค์ไหนที่มีระเบียบวินัยมีความอดทนหรือว่า สง่าราศีแบบนี้เขาจะดึงมาคัดอีกทีหนึ่งจาก 3,000 ก็จะเหลือประมาณ 1,000 นิดๆตอนนี้น่าจะประมาณแค่ 1,100 เองครับจากประมาณ 7,000 นะก็ อยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลยที่เข้ามาบวชโครงการนี้ทุกท่านมีความอดทนมากมีระเบียบวินัยมากตั้งใจมากแน่นอนทุกท่านทุกคนอยากเดินครับก็ขอบคุณที่เข้ามาบวชโครงการนี้ครับ อยากเชิญชวนสาธุชนนะครับคนที่ยังไม่เคยลองหรือว่าเคยเห็นโครงการนี้ผ่านตาทั้งสื่อออนไลน์หรือว่าเคยเห็นแบบขับรถผ่านอะไรแบบนี้อยากให้เข้ามาลองโครงการนี้สักครั้งถ้าเป็นสาธุชนที่เป็นผู้ชายก็ จริงๆอยากให้เชิญชวนบวชเลยครับอยากให้เข้ามาลองบวชสักครั้งหนึ่งจะได้รู้ว่าเป็นยังไงเกิดความประทับใจแน่นอนครับรับประกันส่วนสาธุชนทั่วไปนะครับก็จริงๆมีหลายหน้าที่ให้ทำมากเลยสามารถมานั่งโปรยดอกไม้ได้หรือว่ามาช่วยเหลือด้านภัตตาหารหรือว่าช่วยเหลือด้านต่างๆมีหลายแผนกเยอะมากเลยครับถ้ามาลองดูรับรองเกิดความประทับใจแน่นอนเพราะสังคมดีมากครับ ก็กล่าวขอบคุณหลวงพ่อธรรมชโยนะครับที่ได้สร้างโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาจะเป็นการเดินธรรมยาตราครั้งที่14รู้สึกว่าครั้งแรกๆเนี่ยผมประทับใจมากเพราะว่าหนึ่งคือเดินไกลมากขอบคุณหลวงพ่อที่สร้างโครงการนี้ขึ้นมาจริงๆครับคนบุคลากรภายนอกเห็นทั้งที่ยังไม่ได้บวชหรือว่าคนที่ไม่ได้เข้าวัดเหมือนผมเมื่อก่อน ก็เข้าวัดพระธรรมกายบ้างไม่ค่อยเข้าบ้างมากับเพื่อนเห็นโครงการนี้คือแบบ อึ้งทึ่งแน่นอนตั้งแต่ครั้งแรกเพราะว่าครั้งแรกๆเดินหลายร้อยกิโลมากครับอยากจะขอบคุณญาติโยมทั้งหลายนะครับที่เข้ามาช่วยทั้งถวายภัตตาหารทั้งช่วยดูแลกิจการต่างๆหรือว่าจัดพิธีการต่างๆให้กับพระในกลุ่มธรรมยาตราทำให้พระกลุ่มเหล่านี้ได้มีเวลาว่างเยอะขึ้นทำให้ได้ปฏิบัติธรรมได้เยอะขึ้นครับเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมที่เยอะขึ้นส่งผลมาให้แบบได้บุญเยอะขึ้นสำหรับโยมทุกท่านรับรองได้เลยว่าสิ่งที่โยมทำไม่เสียเปล่าครับได้บุญบารมีมากแน่นอนครับ
จากดวงฤทัยขอผลบุญให้ตามท่านไปที่สุดแห่งธรรม